ลีนแบบนักกีฬาเขาลีนกันยังไงนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับมีไขมันรอบเอวนะครับ เอวคางคกนะครับทำยังไงถึงจะให้ลีนนะครับมี body fat ต่ำลงมาจาก 10%นะครับ นักกีฬาเขาลีนยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาฟังคำตอบกันนะครับ ซึ่งนักกีฬานะครับเขาลีนเพราะการฝึกซ้อมนะครับ ซึ่งนักกีฬานะครับ เป้าหมายของนักกีฬาก็คือการแข่งขันนะครับ ซึ่งมันจะต้องฝึกซ้อมให้มี performance สมรรถภาพทางกายดีนะครับ แต่เราคนธรรมดาสามารถ adapt พลิกแพลงนะครับ การฝึกแบบคล้ายๆของนักกีฬาเอามาฝึกให้ตัวเองได้นะครับ ซึ่งสำหรับ body fat ของผมประมาณนี้นะครับ ลีนไม่ยากนะครับ สิ่งแรกนะครับที่จะต้องดูนะครับว่าคนคนนั้นมีมวลกล้ามเนื้อ ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ใช้อะไรเป็นเกณฑ์วัดนะครับ ก็ใช้ก็คือพื้นฐาน basic ออกกำลังกายนะครับ ในท่า compound exercise ว่าคนนั้นแน่นหรือยัง แล้วก็คนนั้นครับมีการฝึกท้องนะครับแกนกลางลำตัว ที่หนักที่โหดพอไหมนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ เช่นนักกีฬาคนคนนั้นนะครับเขาฝึก compound exercise แน่นแล้ว เช่น ในคลิปนะครับก็คือ dip ถ่วงน้ำหนักได้แล้วแสดงว่าคนคนนั้นต้องแข็งแรงนะครับ ดึงข้อถ่วงน้ำหนักได้แล้ว แสดงว่าคนนั้นแข็งแรงนะครับ ฝึกขาแบบโหดๆแรงระเบิดได้แล้วนะครับ แสดงว่าคนนั้นแข็งแรง เมื่อคนนั้นแข็งแรง แสดงว่าคนนั้นมันก็ต้อง มีกล้ามเนื้อ ระดับหนึ่งแล้วนะเข้าใจไหมตรรกะนี้มันก็คือมันไม่ยากนะครับ คนคนหนึ่ง dip ดึงข้อ compound exercise แน่น สามารถถ่วงหนักได้ ก็แสดงว่าเขามีมวลกล้ามเนื้อแล้วนะครับ คิดง่ายๆนะครับ ใช้ความแข็งแรงเป็นเกณฑ์วัด แบบคร่าวๆเราไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปใช้เทคโนโลยีอะไรวัดตรงนั้นนะครับ เราฝึกกันบ้านๆแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะอย่างเช่นผม dip ได้แล้ว แสดงว่าผมมีกล้ามเนื้อหน้าอกที่แข็งแรงระดับหนึ่งแล้วนะครับ สามารถ dip ถ่วงน้ำหนักได้แล้วนะครับ แล้วก็เรามาดูนะครับว่าการฝึกท้องโหดแค่ไหนนะครับ แล้วก็มาดู basic พื้นฐานนะครับท่าตระกูล plank กับพื้นเปล่าอะท่าตระกูล plank ที่เป็นไม้กระดานอะท่าต่างๆนะครับ ดูว่าคนคนนั้นนะครับ มี basic พื้นฐานที่แน่นระดับไหนนะครับ แล้วก็ฝึก พวกท่าตระกูล crunch เช่นก็คือพวกอันเนี้ยอะไรวะ seated in and out bicycle crunch Russian twist ท่า crunch อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือเราก็ดู basic พวกนี้ครับ เมื่อคนก็คือ basic กับพื้นเขาแน่นนะครับ มันจะมีเกณฑ์วัดนะครับ ว่าท่าถูกไหมรายละเอียดอะไรถูกไหมนะครับ เมื่อมันมีเกณฑ์วัดนะครับ ทีนี้เราก็จะให้เริ่ม up ฝึกนะครับ พวกท่าตระกูล hanging กับบาร์นะครับ ก็คือเราจะดูนะครับว่ามี basic นะครับ ก็คือต้อง up ท่า knee raise leg raise side raise ให้ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอข้ามนะครับ มันเป็นท่าตระกูล plank ท่าตระกูล crunch ต่างๆนานากับพื้นอะท่า basic นะครับ เพราะท่าพวกนี้มันมีเป็นร้อยๆกว่าท่านะครับผมแค่ทำแค่เป็น guideline แนะนำให้เฉยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ว่าคนคนนี้มี basic ท่าตระกูล hanging ระดับไหนนะครับ ซึ่งนะครับคุณก็จะต้องฝึกนะครับเนี่ยครับ พวกนี้มันเป็นท่ายากแล้วครับแต่ผมตัดให้ดูว่าท่าตระกูล hanging กับบาร์นะครับนี่ก็คือเป็น L sit hold นะครับ พวกนี้ยากนะครับ คนใหม่ยังไม่ต้องฝึกนะครับ ก็สิ่งที่คุณควรจะฝึกก็คือพวกท่า เด็กมันเตะบอลเข้ามาหานะครับ เสียงดังนะครับเดี๋ยวเราไปดูแบบคร่าวๆนะครับ ให้คุณพอรู้ครับ นี่ก็คือ ท่า knee raise นะครับ ท่า knee raise เนี่ยไอแรงเริ่มหมดแล้วนะครับ ขาก็ล้าแล้วนะครับ นี่ก็คืออีกสาเหตุทำไมคุณจะต้องมี basic พื้นฐานการฝึกขาที่แน่นนะครับ เพราะว่าคุณจะได้ฝึกท้องได้โหดไงกล้ามเนื้อขากับท้อง มันอยู่ติดกันมันมีผลในการฝึกท้องนะครับ ถ้าขาคุณแข็งแรงคุณก็ได้เปรียบกับการฝึกท้องนะครับ นี่ก็คือท่า knee raise นะครับ แล้วก็พวกท่า leg raise นะครับ อันเนี้ยก็คือ side raise ก็ดูประมาณนี้ครับ knee leg raise side raise นะครับสำหรับคนใหม่นะครับ เมื่อฟอร์มคุณถูกต้องนะครับ คุณฝึกโฟกัสถูกต้องแล้วก็ฝึกหมดแรงนะครับ เราทีนี้ก็คือเราจะให้คุณ up ให้ท่ายากขึ้นนะครับ เช่นไอ้พวกท่า around the world นะครับ ไอ้พวกนี้จะยากจริงนะครับ ผมบอกเลยว่าก็คือเปอร์เซ็นต์ส่วนน้อยนะครับที่ train มาก็มีคนทำได้แต่ส่วนน้อยนะครับ นี่ก็คือ side raise นะครับ สลับไม่สลับเดี๋ยวค่อยมาอธิบายนะครับ ผมเคยทำคลิปตอบคำถามนะครับสำหรับคนใหม่นะครับ นี่ครับก็ ตระกูล hanging นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าก็คือสมมุติว่าเราแข็งแรงไซส์ระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ลองมา up ท่าพวก around the world เนี่ยครับมันจะยากทำขาเป็นวงกลมนะครับ ตรงๆมันจะยากนะครับ แล้วก็มีท่าที่ผมให้เพื่อนๆฝึกก็มีท่า toes to bar อีกนะครับ นี่ก็คือ around the world นะครับ แล้วก็ คือ เมื่อเราแข็งแรงระดับหนึ่งนะครับ ผมก็ วิเคราะห์อีกทีหนึ่งครับว่าคนนี้มันมีการกลางลำตัวที่แข็งแรงระดับไหนนะครับ เพราะว่าเราจะใช้นะครับก็คือท่าฝึกพวกนี้เป็นเกณฑ์วัดนะครับ คุณมีผมยกตัวอย่างนะครับ ก็คือคุณฝึกท่า around the
อันนี้ก็คือท่า toes to bar นะครับ
world ได้นะครับ ที่มวลขาเป็นวงกลมนะครับ
ถ้าคุณ up ได้
คุณมีกล้ามเนื้อหน้าท้องด้านข้างที่แข็งแรงแน่นอนถ้าคนไม่แข็งแรง
ก็ฝึกเลยนะครับมีเพื่อนหลายคนทำได้แล้วนะครับขาตรงดิ่งแบบนี้นะครับ
มันก็ทำไม่ได้นี่คือตรรกะ
ก็คือนี่ก็คือ basic
ง่ายๆนะครับ
เกณฑ์ที่ผ่านนะครับอันนี้ก็คือคุณฟังนะครับ
คุณมีกล้ามเนื้อท้องด้านข้างแน่นอนฟังให้จบคลิปนะครับ คุณจะเข้าใจนะครับ ซึ่งนักกีฬานะครับเขา lean เพื่อการฝึกซ้อมนะครับ ซึ่งถามว่าแคลรี่ อาจจะนับไหมก็อาจจะนับแบบคร่าวๆแบบ basic นะครับ แต่ให้ไปเน้นที่การฝึกซ้อมนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่คุณติดตามมาใกล้จะจบคลิปเลยครับ นี่คือทีเด็ดเลยนะครับ ก็คือการฝึก HIIT นะครับ ฟังนะครับก็คือ คุณจะต้องมี basic พื้นฐานนะครับcompound exercise ที่แน่นนะครับคร่าวๆก็ดึงข้อถ่วงน้ำหนักได้แล้ว dip ถ่วงน้ำหนักได้แล้ว squat jump อะไรพวกนี้เป็นแล้วนะครับ ก็คือ 11 ท่าที่ผมปักที่หมุดคุณจะต้องมีพื้นฐานพวกนี้แน่นนะครับ แล้วคุณจะต้องฝึกแกนกลางลำตัวให้หลากหลายและฝึกแกนกลางฝึกท้องให้โดนนะครับ มี basic กับการฝึกท้องกับพื้นท่าตระกูล plank ต่างๆเดี๋ยวผมค่อยตัดคลิปมานะครับ รายละเอียดท่ามันเยอะมาก แล้วคุณจะต้อง up ตัวเองไปฝึกตระกูล hanging กับบาร์ที่ผมบอกอันนี้ raise side raise เล็กๆแล้วก็ท่าทางที่ดีถ้าคุณ up ท่า around the world ได้นะครับท่า toes to bar ได้นะครับ คุณ up ไปเลยแล้วก็คือนี่ก็คือเทคนิคก็คือการฝึก HIIT นะครับคุณจะฝึกในรูปแบบไหนก็ได้ แต่ผมแนะนำง่ายๆ ก็คือฝึกก็คือท่า burpee พุ่งหลังไปเลยนะครับ คุณจะต้องลงนะครับฝังนะครับ เมื่อคุณแข็งแรงขึ้น คุณจะไปฝึกก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กไม่ได้นะครับ คุณจะต้องลงไปวิดพื้นจริง ๆ เห็นไหมชักเข่าขึ้นมาแล้วก็กระโดดยกขาสูงนะครับ สูงถึงยอดอกนะครับ นี่คือเรื่องจริงนะครับก็เอาเท่าที่ตัวคุณไหวนะครับ คุณไหวแค่ไหน แต่คุณจะต้องลงไปวิดพื้นจริง ๆ ชักเข่าขึ้นมาแล้วก็กระโดดแค่พอขึ้นสุดของแต่ละคนกล้ามเนื้อของแต่ละคนไม่เหมือนกันคนที่มีกล้ามเนื้อขาที่แข็งแรงนะครับ จะได้เปรียบเหมือนผมเนี่ยซัดจ้วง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 ไปเลยนะครับ เดี๋ยวก็คือฝึก HIIT สัปดาห์ละ1ครั้งต่ออาทิตย์ ก็เพียงพอแล้วนะครับ ไม่ต้องอะไรมากมาย เป้าหมายคนธรรมดาทั่วไปนะครับ แค่คุณดีมีซิกแพคนะครับ แล้ว วิธีการกินนะครับ กินยังไงนะครับมาดูครับ มาฟังแบบคร่าวๆนะครับ อันนี้นะครับ คุณจะต้องมี basic พื้นฐานการนับสารอาหาร ให้เป็นก่อนนะครับ ถ้าคุณไม่มี basic เลยคุณคือมันอธิบายยาก คุณจะต้องไปศึกษาเรื่องสารอาหารก่อนนะครับ เช่นคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันกินลักษณะไหนก็ลองศึกษาดูนะครับ เรื่องแคลอรี่ศึกษาบ้างแต่ไม่ต้องอะไรมากมาย ซึ่งผมนะครับฟังนะครับ เมื่อร่างกายผมอยู่ในบริบทนี้นะครับ ผมก็จะกินโปรตีนนะครับ โปรตีนที่ผมกินผมจะกินโปรตีนประมาณ 5 ฝ่ามือขึ้นนะครับทุกวันครับ ก็คือผมจะใช้ฝ่ามือก็คือเป็นเกณฑ์วัดนะครับ ก็คือผมจะสังเกตด้วยตาปุ๊บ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 ผมจะรู้นะครับว่ามือนี้กี่ฝ่ามือ มือนี้กี่ฝ่ามือ ทั้งวันกินกี่ฝ่ามือนะครับ เมื่อครบเสร็จแล้วก็คือเมื่อครบสมมติว่าผมกินแล้วก็5ฝ่ามือเพื่อครบเสร็จแล้วก็ผมก็จะกินแป้งนะครับ ในแต่ละวันนะครับ แค่พออิ่มนะครับ กินแป้งในแต่ละวันแค่พออิ่มนะครับ อย่างเช่นก็คือ วันไหนนะครับ ที่ฝึกหนักแบบเนี้ยผมก็จะกินแป้งก็คือสมมติว่าเราปกติก็คือเรากิน2จานจะจุกนะเราก็กินแค่จานครึ่ง ต่อมื้อนะครับ กินข้าว2มื้อจานครึ่งแล้วก็อีกมื้อนึงก็กินแค่จานครึ่ง ให้รู้สึกว่าอิ่มอย่ากินให้รู้สึกว่าโหยนะครับ กินให้รู้สึกว่าอิ่ม ให้พออิ่มนะครับ อย่ากินให้โหยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ลด ก็คือมันอันตรายนะครับ กินแคลอรี่ ก็คือน้อยเกินไปก็อันตรายก็ระบบเผาผลาญคุณ ก็คือมันเผาผลาญช้าอีก เพราะว่ามันคิดว่าร่างกายก็คือมันห่วงไขมันเดี๋ยวค่อยทำรายละเอียด มาบอกเป็นคลิป ให้เข้าใจนะครับ กิน คุณจะมีเบสิกพื้นฐานนะครับ การนับสารอาหารแล้วก็กินสารอาหารนะครับ กินแป้งให้พออิ่มๆนะครับ ก็คือในแต่ละมื้ออย่าไปอัดจุกนะครับ เราไม่ได้ ก็คือเป้าหมายเราไม่ได้สร้างกล้ามนะครับ เราลดไขมันนะครับ มันก็คือเดี๋ยวผมค่อยตัดคลิปนะครับ มันมีหลายบริบทร่างกายนะครับ เป้าหมายเบสิกพื้นฐานเหมือนกันนะครับ ไขมันเยอะไขมันน้อย ก็คือ กล้ามเนื้อเยอะแล้วต้องการลดไขมันอะไรวะเนี่ย มันมีเชิงลึกๆเยอะนะครับ กินยังไงมั่ง เล่นกับอินซูลินยังไงบ้างอะไรบ้างวะเนี่ย มันมีเทคนิคมากมายเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับก็อันนี้ก็คือการ lean แบบนักกีฬานะครับเขา ก็คือเขาเข้าใจใน basic สารอาหารนะมันต้องครบอยู่แล้วนะครับ คาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันนะครับ แต่ว่าไม่จำเป็นนะครับ อย่างคนธรรมดาเราไม่จำเป็นจะพกตาชั่ง มานั่งนับเม็ดข้าวนะครับ ซึ่งผมเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะแต่คุณจะต้องมี basic พื้นฐานการนับสารอาหารให้เป็นนะครับ เดี๋ยวก็มัน lean ของมันเองนะครับ คุณไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้า basic พื้นฐาน compound exercise แน่นนะครับ คุณมีพื้นฐานการฝึกท้องแกนกลางลำตัวที่แน่นระดับหนึ่งนะครับ คุณฝึก HIIT นะครับ HIIT นะครับ1ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ คุณเข้าใจเรื่องสารอาหาร macronutrient นะครับ มัน lean ของมันเองนะครับ คุณไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมาย นี่ผมก็ lean มันผมไม่ได้ไปสนใจอะไรมากมาย เราก็จะมีหุ่น lean เท่ๆแบบนักกีฬานะครับ ไปถอดเสื้อโชว์เพื่อนนะครับ โชว์ทักษะกีฬาโชว์ฟรีสไตล์นะครับ เท่ๆนะครับ นี่ก็คือแนวทางการ lean แบบ นักกีฬาแบบ ง่ายๆนะครับ ฟังนะครับ ฝึกพื้นฐาน compound exercise ให้แน่นนะครับ 11 ท่า แล้วก็ฝึกแกนกลางท้อง ให้หลากหลาย แล้วก็ฝึกท้องให้โดนนะครับ แล้วก็ผ่านเกณฑ์การฝึก พวกท่าตระกูล plank ต่างๆ แล้วก็ up ตัวเองฝึก พวกท่าตระกูล hanging กับบาร์ให้ได้นะครับ แล้วก็คือเมื่อคุณ up ท่าฝึกแกนกลางลำตัวแข็งแรงแล้วก็คุณสามารถเข้าโปรแกรมนะครับ ฝึก ก็คือ HIIT 1 ครั้งต่อสัปดาห์ได้นะครับ นี่ก็คือหมายถึงว่าก็คือคนใหม่นะครับ แล้วก็ คือไขมันประมาณนี้นะครับ <laughs> มันลีนไม่ยากอยู่แล้วนะครับ เหมือนผมนะครับ เพราะว่าผมมีมวลกล้ามเนื้อที่เยอะแล้ว แบบคุณแบบนักกีฬาแล้วนะครับวันนี้ก็คือเป็นเทคนิคนะครับสำหรับ ก็คือใครหลายคนนะครับว่านักกีฬาเขาจะลีน เพื่อการฝึกซ้อมนะครับ เขาไม่มา ก็คือพกตาชั่ง นั่งนับเม็ดข้าวแบบละเอียดขนาดนั้นไม่ครับ แต่แคลอรี่เขาอาจจะนับแต่ก็คือ แต่ละวันมันมีการฝึกซ้อมที่ใช้พลังงาน ไม่เท่ากันนะครับดังนั้นมัน ก็คือแคลอรี่นะครับ นักกีฬาเขาก็จะกินให้มีแรงนะครับ กินให้มีแรงนะครับ กินให้อิ่มนะครับ เพื่อไปฝึกซ้อมนะครับ ดังนั้นเราเป็นคนธรรมดาเราก็ใช้เทคนิคนี้แหละครับ ผมบอกเลยว่า ก็คือสำหรับแนวทางผมนะ แต่สำหรับบางคนนะครับ เขาจะก็คือพกตาชั่งนั่งนับเม็ดข้าวนะครับ กินข้าวแดกข้าวเกินไปเม็ดนึงเครียดชิบหายเลย ก็ไม่แปลกใจนะครับทำไมรูปร่างถึงไม่เปลี่ยนนะครับ ซึ่งต่อให้คุณมีความรู้ สารอาหารนะครับ ดีมากแค่ไหนกินแคลอรี่เป๊ะแค่ไหนนะครับ ยันนับเม็ดข้าวนะครับ ผมบอกเลยว่าระบบการฝึกสำคัญมากๆนะครับ ฝึกไม่เป็นหุ่นมันไม่เปลี่ยนหรอกครับ ก็คือผมมีเพื่อนหลายคนนะครับ ก็คือ เจ้าพ่อแคลอรี่นะครับ ก็คือออกกำลังกายเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือเข้ายิมนะครับ แต่ก็คือผมดูแล้วฝึกไม่เป็นนะครับเพราะฝึกไม่เป็นรูปร่างมันจะเปลี่ยนได้ไง บางทีเราไม่อยากไปคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวหาว่าเราก็คือไปแซะเขานะครับ เราจะไปบอกอยู่ๆกันนะครับ เราบอกว่าเฮ้ยมึงยังดึงข้อไม่ขึ้นเลย มึงดิฟไม่ได้นะครับ สควอตยังไม่เป็นเลยแบบเนี้ย เราไปว่าเขานะครับ เขาโกรธตายนะครับ ดังนั้น เราก็อยู่เงียบๆของเราดีกว่านะครับถ้าเขามาขอความรู้จากเรานะครับ เดี๋ยวก็คือเราก็บอกเขาว่าเอ้ยมึงอ่ะ พื้นฐานยังไม่แน่นนะครับ รูปร่างมึงถึงไม่เปลี่ยนเราก็บอกอย่างนั้นนะครับ ถ้าเป็นเพื่อนกันแต่ถ้าเขา ไม่ถามอะไรเราก็ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปเม้นอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าก็คือชีวิตใครชีวิตมันนะครับ ผมไม่ยุ่งกับชีวิตใครอยู่แล้วนะครับ ผมจะยุ่งก็ต่อเมื่อคนไหนที่มาหาความรู้จากผม ผมจะให้ความรู้นะครับ นี่ก็คือเพื่อนรุ่น แรกนะครับที่ผม train ได้ train ส่วนตัวกับผมแล้วนะครับ นี่ก็คือ train ตัวต่อตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวอนาคตผมจะเปิด train ส่วนตัวอีกนะครับ รอติดตามนะครับ ซึ่งมันจะมีรายละเอียดข้อตกลงในการ train กันนะครับ